มีเกจิอาจารย์รูปเดียวที่โกผ่องไว้วางใจที่จะเชื่อมต่อ โลกวิญญาณกับองค์พ่อจตุคามรามเทพได้นี่และก็จะนิมนต์ทุกครั้งคืออาจารย์ของอาตมาคือพ่อท่านผอมเถาโรเองวัดหนองยะปล้องสมัยเมื่อ
ครับ
ปี 2544 อาตมามาอยู่วัดในเตาใหม่ๆ
ครับ
อาตมาก็ถามเรื่องราวเกี่ยวกับ องค์พ่อจตุคามท่านบอกในสมัยนั้นท่านหนุ่มๆท่านไปธุดงค์
ครับ
อยู่ในแถบเทือกเขาหลวงที่นคร
อืม ครับ
ท่านบอกท่านได้เจอกับองค์พ่อ องค์พ่อได้บอกเล่า กรรมวิธีต่างๆในการอัญเชิญตอนปลุกเสก
ครับ
ขั้นตอนของการปลุกเสกคือผู้ที่จุดเทียนชัยเนี่ย
ครับ
ต้องรู้คาถาอัญเชิญ
อืม
เขาเรียกว่าอักขระ ฝ่ายตัวผู้
ครับ
ท่านเล่าอย่างนั้น
ครับ